บรรยากาศยามเช้าครับ ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมในฤดูหนาวครับพี่น้อง ปลายเดือนมกราคมครับ โอ้ เขียดน้อยครับ ไข่มดแดงครับพี่น้อง ปลาน้ำโขงครับ ปลาอิตุตัวหนึ่งครับ กะหล่ำมะเขือ
ของขึ้นราคาบักพริก
ต้นหอมผักชีครับ อากาศหนาวครับที่อำเภอธาตุพนมครับ เช้านี้ สิบสาม องศาเซลเซียสครับ
โอ้ยนักเงินเขานี่
มาสลีสดครับ จบคลิปนี้ไผเบิ่งคลิปตลาดนัดไทยลาวแล้วอย่าลืมมาเที่ยวงานนมัสการพระธาตุพนมด้วยครับ จะจัดขึ้นในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ครับ งานประจำปีของชาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ บุญเดือนสามพี่น้องครับ ส่วนมื้อนี้หากินของแซ่บซะก่อนเด้อครับ
เราลงมาบัดเจ้าเว้ากับเราจะดอกบัดเราลงมาแล้วก็ให้เจ้า
เก่าไว้แต่เก่าไว้แต่เฒ่าไป
เบิ่งบรรยากาศครับ เรือแล้วก็ผู้โดยสารครับ เต็มลำเรือเลยครับ มาขายอาหารที่ริมโขงธาตุพนมครับ ก็จะเป็นจุดผ่อนปลนชั่วคราวครับ แล้วก็มีด่านประเพณีพร้อมครับพี่น้องที่อำเภอธาตุพนมนะครับ มื้อนี้ผู้คนบางๆสงสัยอากาศมันหนาวครับ ในช่วงเช้าก็เลยบ่ค่อยมีคนมาหาซื้อของกินครับ ปกติมานี่ตอนนี้ต้องเต็มริมโขงเลยครับคนนะ
งามเลย
โอ้ พี่น้องหวายครับ ทั้งหาบทั้งถือมาครับพี่น้อง ของกินของแซ่บ ข้าวก่ำข้าวหลามครับร้านนี้ ปังบักใหญ่เลยครับเพิ่นเฮ็ดให้นะครับ สวัสดียามเช้าผม Mekong on tour พามาเที่ยวตลาดนัดไทยลาวริมโขงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมวันนี้อากาศหนาวครับเช้านี้อยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียสที่จุดผ่อนปลนชั่วคราวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมพี่น้องอากาศหนาวหนาวพี่น้องไปหาซื้อของกินของแซ่บเมื่อเฮ็ดครับพี่น้องครับหาเบิ่งอาหารธรรมชาติน้ำครับพี่น้องปลาแห้งเขียดแห้งครับโอ้อึ่งเผามีขายเลยไหมยามนี้มีอึ่งขายเลยครับพี่น้อง
เอาอึ้งก็มียามนี้บัดนี้
ไม่ไม่ไม่
เอ อ
ฝนตกบ่ทางน้ำมีอึ่งอะนะฝนตกบ่
มาแต่ตกไปทางเจ้า เอาเอามาเลาะพี่น้องมานี่
ฝนไม่ได้ตกอึ้งคุด
ครับ
อืมเอาอึ้งมีแล้ว
จ้ะ
โอ้คุณเอาเนาะไอ้เนาะอึ่งเผาเนาะไอ้เนาะโลจะมาครับอันนี้นะ
นะ
โลหะร้อย
โอ้โลละห้าร้อยแม่พี่น้อง <laughs> ยามนี้มีอึ่งขายแล้วครับพี่น้อง เพิ่นขุดมานะพี่น้อง
เอามาเอ็ด ถุงละเศร้าสามถุงห้าสิบหั่นแหละ
อากาศหนาวมากเลยครับพี่น้อง เช้านี้อยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ ที่อำเภอธาตุพนมครับ ไข่มดแดงมีขายแล้วครับ
โอ้ยของกูเราก็ยังเอาบ่เบิด แม่ยาไปขายสมัยพรบ่
บรรยากาศครับพี่น้อง อาหารตามฤดูกาลครับ ผักสด
อืม
สินค้าเต็มริมโขงเลยครับ หอยจูบเท่าพี่น้องร้านนี้ครับ ไข่มดแดง
จานห้าสิบอันนี้จานร้อยห้าสิบ
อ๋อครับ
นั่นน้องอันนั้นแม่เมีย
ไข่ปลายแม่ปิ้งมันพี่น้องร้านนี้นะ
ยังจะโก้เชียว
อันนี้นอสอ้อยเนาะพี่มือ
น้าอ้อย
หน่ออ้อยเนาะ อ๋อ หน่ออ้อย มะระขี้นก เขียด เขียดขาค่ำบ่ อ๋อ เขียดขาค่ำแปดสิบบาทพี่น้อง อ่า ก็เป็นกองเลยไหม
มาให้เท่านั้น อ่าเขาก็เริ่มฮักมาขายเลยลูกสาว งานมีคนมาขอ นางแมวเพิ่นเอาเมื่อเพิ่นเว้านะ
ปูนา ร้านนี้นะครับ ที่หนึ่งเนื้อปลานะครับร้านขนาด เดี๋ยวซื้อปลามาปิ้งครับ ปลานี่ขายยังไงครับ ปลาปาก
ปากโลแปดสิบจ้ะ
โลละแปดสิบบาทเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องปลาปากโลละแปดสิบ
ใหม่ๆสดๆเลยนะ
ท่องทั่วแล้วเนี่ยเราหูแล้ว
อ๋อเอาผมเนี่ยครับโลหนึ่งครับ ปลาปลาปากหนึ่งกิโล ปลาหลายเนาะครับเนาะเอามาใช้ในปลานะ
มามาแต่พูดแม่น้ำน้อยผมแม่น้ำซี
อ๋อครับครับหลายขนาดเลยพี่น้องปลานะทั้งปลาทั้งกระปูร้านนี้ไหม โลละแปดสิบบาทปลาปากตัวใหญ่เลย
ผู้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 
ซื้อปลามาปิ้งครับพี่น้องโอ้หอยกันหลายไหมหอยจูบนะ หอยจูบครับ มะถั่วดินครับโอ้แมงดาสดๆเลยพี่น้อง หลายขนาดครับ
แม่
แมงดาเมื่อกี้เป็นขายอยู่ที่ตัวละสิบห้าบาทครับ
โอ้ย เฮ้ยไปแน่เฮ้ย ลูกคนไปบ่
ผักกรอบกันได้หลายครับ
ทอนตัวนั้น
นี่ปูนานี่ถุงละสี่สิบบาทปูนานี่นะนี่คุดเอานี่แหละนี่
กบเขียดปูนาพี่น้อง เขียดน้อยถุงกี่บาทครับเขียดน้อยฮะ
เขียดน้อยถุงห้าสิบจ้ะ
ห้าสิบเนาะเอาถุงหนึ่งครับ ห้าสิบบาท เขียดขาครับโอเคยังไงนะ
เขียดกระค้ำเขียดน้อยจ้ะ
อ๋อครับเอาถุงหนึ่งกันเลยครับห้าสิบบาท
ยากเลย
เขียดสดๆเลยครับพี่น้องงามขนาดเลยเขียดเลยนะ
โอ้บ่มีหกใบห้าสิบ
ทั้งเขียดโม่ ขนาดเลยครับพี่น้องอาหารพื้นบ้านมื้อนี้ขนาดนี้
เฮ้ยใบห้าสิบสองใบยังแรกเนี่ย ไม่ได้อีกไม่ได้เฮ้ย ผู้ใดเด้คุณแม่เอ้ยลูกขอเปลี่ยนในใบห้าสิบสองใบมีบ่ โลสามบาทกะหล่ำกะสามบาทจ้า ตายคุณแม่เออตายบางนึงนี่เลยเอามีดไฟเห็ดนี่แหละตัวนี้นะตายน้ำหลังตัวนี้ จังหน่อยก็เขาขายเครื่องแน่ก็ได้ละวะเจ้ากะ โลละร้อยได้หัวใหญ่หัวงาม โลละร้อย โลสองขีดเอาไปร้อยเดียว
หนูไว้ครับ ยำนี่เขียดขนาดครับพี่น้องเขียดขาคำกันนะครับ
โลจะบ่ายนาง โลจะบ่าไข่มดแดงนะ
ข้าวจี่ปาเต๊ะข้าว นางเข้มพี่น้อง อันนี้ปลาโจกด้วยครับเนาะ
ปลาโจกค่ะ
โอ้พี่น้องปลาในเมไข่ ปลานางหนูไว้ครับร้านนี้ครับ มีแต่ของแซ่บทั้งนั้นเลยครับ ตัวพวกนี้เลยพี่น้อง ปลาเสื่อม อันนี้กำลังขายปลาครับพี่น้องปลายอน ไข่ปลาแล้วก็มี ปลาเนื้ออ่อนครับร้านนี้ครับโลละแปดสิบบาทปลาเนื้ออ่อนนะตัวใหญ่เลยครับ วันนี้สินค้ายังหลายเก่าอยู่ครับพี่น้องเขียดหลายแห้งครับพวกเขียดโม่เขียดขาคำมานะ นี่คืออาหารในช่วง ปลายเดือนมกราคมครับสินค้าอาหารธรรมชาติตามฤดูกาลครับ แหล่งหากินของป่าที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ เฮ็ดกระด้างครับพี่น้อง จานละสามบาทบ่ครับวันนี้ อันนี้เด้อครับปลานางขมนี่ อ๋อสิบกับซาวเนาะเอาสองอย่างเลยครับเอาอย่างละจานครับ เอาไปแกงใส่เขียดพี่น้อง ผักแบบงามๆเลยครับพี่น้อง เท่านี่ เท่าซาวบาท หอยขัว หน่อไม้ครับหน่อไม้เผาโอ้ไข่มดแดงไม่เป็นน้องร้านนี้นะนี่ โอ้ที่บ้านนี่ครับไข่มดแดงกันนะ หนึ่งร้อยบาทเนาะโอ้
ได้ ไอ้แม่มึงหกสิบแล้วว่าสี่สิบแล้วว่าปลาลำ
มะกะโพดที่ขายยังไงครับ
สิบนะกองละเช้า
กองละเก้าบาท
ปลา
เอากองนึงครับ
ขายนี่เลย
เอาหนึ่งกองด้วยครับ มือพวกใหญ่เนาะเป็นค้าเนาะพันยังครับอันนี้นะ
พันเหลืองพันอันนี้แหละพันซื้อมาแต่พี่แหละ
อ๋อ <laughs> ครับครับ แล้วอันนี้ได้ขายยังไงนี่
ครับอ่ะ
อ๋อสามบาทเนาะ ข้าวโพดสามบาทพันเหลืองพี่น้อง สามฝักยี่สิบบาท
เราแล้วขอก็เลยไม่ได้ข่าวมาบอกว่าน้องบ้านใต้
เขียดสามบาทป่ะครับ ห้าสิบบาทเนาะ <laughs> โอ้สวัสดีครับแล้วยังมากินเนาะครับ ที่พักเนาะ เขียดกบก็ไรครับพี่น้อง
กบซอยจ้าปูจ้า
ร้านขายไวน์ไหมครับเพิ่งหามาเมื่อกี้นะ หามาประเดี๋ยวหมดแล้วพี่น้องขายดีขนาดเลยครับ
ตามเบิกไปคน
กระปูแดงยามนี้บ่มีมีแต่กระปูนาครับ
งาดำงาดอนเด้
งาดำ
อซื้อมาต้อนลูกต้อนเมีย
ทั้งหนูทั้งปลาโคร้านนี้นะ ปลาคอน้อยปลาคอใหญ่ครับ สินค้าอาหารแห้งครับพี่น้องติ๊บข้าวก็มีด้วยครับแถบนี้เห็นนะ มันเป็นซอยทางเหนือของตลาดครับ ปลาแดกกินสุดยอดพี่น้องครับปลาแดกตำบักหุ่งครับ โอ้พี่น้องครับหนึ่งข้าวกำครับ เส้นแห้ง นี่คือสุดยอดบรรยากาศยามเช้ากับสินค้าอาหารพื้นบ้านครับพี่น้องครับ ตัวเหนียวเมียละงำอันนี้เครื่องซ่อนนะครับเนาะ
โดยโดยตัวสอน
เครื่องซ่อนพี่น้อง
ตัวสอน
ครับแมงดาครับ
แกงบึงแกงหอง
ครับ แมงดาทุกจุบาทครับ
ถุงละห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทเนาะโอ้
อ่าไปเอามาเดี๋ยว
แดกนัวเศร้าบาท
นี่คือบรรยากาศริมโขงซอยทางเหนือครับ มีสินค้าขาย เต็มริมโขงเลยพี่น้องตลอดริมโขงเลยครับพี่น้อง นี่ก็เป็นติบข้าวครับ ลายงามๆเลยครับหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ครับติบข้าวใส่บาตรของฝากกะคัก ติบข้าวงามหลายครับพี่น้อง ขวดยังเข้ากระด้งกระเบียนครับ
ได้อันนั้นสั่งแล้วผมมาเอาแล้วก็ขายแล้ว
ป้าพี่น้องติบข้าวใหญ่ครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ย หน่วยบ่ใหญ่เลยครับ หนูนาคู่ละสองร้อยห้าสิบบาทครับ ตัวใหญ่อีหลีครับพี่น้อง ป้าพี่น้อง
เขียดตายขายได้ไหน
ทั้งเขียดทั้งกระปูครับพี่น้อง
เอาแล้ว เขียดน้อยมัน ก่อนเนาะ
บรรยากาศกับกระปูน่าหลายครับพี่น้อง ทุกซอยเลยริมโขงนะ
ปลาดำคลองใหม่ๆเลยมันตายแล้วมา อันนี้
ปลาอันนี้ของเท่าไหร่ พอเลยจ้ะ โลโลสองร้อย มาโอน
นี่ครับของแซ่บนี่ครับทั้งปลาและก็เขียดขาคำผักดังขม เอาไปแกงใส่เขียดน้อยครับพี่น้องเฮ็ดกระด้างใส่คักได้ครับพี่น้องของแซ่บอาหารตามฤดูกาลที่ริมโขงอำเภอธาตุพนมครับผู้นางเอกช่องเบียร์ทิพย์ครับ
อ่า สวัสดีไม่ใช่นางเอกจ้านางร้ายอุ้ย
นางร้ายเหรอสวัสดีครับนี่ครับคุณพี่เบียร์ทิพย์ครับ
สวัสดีครับแม่โขงออนทัวร์ครับ สวัสดี เอฟซี
วันนี้
แม่โขงออนทัวร์ด้วยครับ
วันนี้เดินทางมาไกลนะครับเนาะมาถึงธาตุพนมเลย
ไกล
ใช่ไกลมากก็โอ้โหอากาศที่นี่ใช้ได้เลยครับหนาวๆแล้วก็
ครับ
ลมพัดเนาะครับ
ครับ
แต่กำลังตื่นตาตื่นใจกับของในตลาดแห่งนี้นะครับโอ้โหแบบ
ครับ
ต้องมาเช้าๆเนาะตลาดนี้เนาะ
ใช่
ใช่ต้องไปแต่เช้าหกโมงไปหา แปดโมงวันนี้กำลังดีครับ
อ่า <laughs> จะ
ได้ของกินหรือยังครับ
ยังเลยนี่เพิ่ง
เพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มเหรอ
มา
มาสายหน่อยนึงครับ
โอ้โห วันนี้ตั้งใจจะมากินอะไรครับปกติเห็นทีมงานชอบกินของป่าเงี้ย
ยังไม่รู้ อ่ะยังไม่เคยกินอยากกินแมงแคงกินเป็นบ่ทำเป็น
ต้อง
โอ้แมงแคงมีครับมีมี
ก่อ ทำเป็นก่อ
ทำเป็นครับทำเป็นทำน้ำพริกใช่
อ่ายังไม่เคยกิน
อ๋อ
เปล่า
ยังไม่เคยกิน
น้ำพริกสูตรเชียงใหม่มีไหมแมงแคงนี่นะ
ต้องลองดูของท้องถิ่น
ไม่เคยกินเชียงใหม่ไม่กิน
อ๋อครับ
<laughs>
เดี๋ยวต้องลองซื้อไปลองทำเนาะ
นะครับ โอเคครับ
เดี๋ยวไปดูของท้อง
ค่
โอเคได้เลยครับได้
ถิ่นก่อน
ะ
เลยครับ
ครับยินดีที่ได้เจอ
ครับ
ค่
กันนะครับแม่โขงค
ครับ
ะ
รับ
ครับผม
เจอกันข้างในเด้อ
ว้าวโอ้พี่น้องเจอของแซ่บไหม
ค่ะของแซ่บด้วยค่ะหากเพิ่งมา
ป้าป้าขับขายเนาะครับเนาะอันนี้ขายยังไงครับ
ขายชุดละสาวจ้ะ
ต่อชุด สามบาทเนาะเอาชุดหนึ่งครับ เอาใส่ถุงด้วยครับเอาใส่ถุงเด้อ
จ้ะ
บรรยากาศบ้านๆเลยพี่น้องครับแม่ใหญ่เพิ่นขาบขายตามตลาดเลยพี่น้อง กระปุ้นน้ำ
น้ำปุ่นจ้ะ
น้ำป่นเนาะ
จ้าน้ำปุ่น
น้ำป่นน้ำป่นพี่น้อง อันนี้นั่งขายหรือว่าหาบขายครับอันนี้
เลาะไปเรื่อย
เราไปเรื่อยๆเนาะโอ้ เราไปสุดด้วยครับ
จ้า
บุญธรรมนุนกันมาเลาะด้วยครับ
จ้า
<laughs> บรรยากาศพี่น้องครับ สาบานเนาะ
คุณค่ะ
ครับ เอาขายมันมันนะครับแม่ค้าเด้อ กาแฟ อู้กาแฟสดแม่พี่น้องเอาเอาแก้วหนึ่งครับ อเมริกาโน่ร้อนเด้อครับจอกหนึ่งเด้อแม่ค้าเด้อ เอาแม่ค้าเงินแม่ค้า กาแฟฮอนอเมริกาโน่ หม้อต้มก็มีเนาะมอคค่าพอตนะพี่น้อง ไปแล้วแม่ใหญ่เพิ่น หาบกระปุ้นขายครับ ชวนคิดถึงบรรยากาศเก่าๆพี่น้องครับที่ธาตุพนมยังมีอยู่เด้อครับ ชาวบ้านแม่ค้า หาบกระปุ้นขายพี่น้องครับ คนมาเต็มหน้าร้านเลยครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศคักเนาะแม่ใหญ่เนาะ
แม่ คือแล้ว
ครับ อย่างรอบไม่เมื่อยพี่น้องครับมาเจอร้านกาแฟสดครับ ที่หน้าวัดหัวเวียนพี่น้องครับหายเมื่อยเลยพี่น้องกินกาแฟหอมๆครับไปแล้วครับกาแฟครับหนึ่งแก้ว เศร้าห้าบาทพี่น้องกาแฟนะ ช่วงนี้สินค้าขายส่งตลาดครับว่าจะเป็นมันแก้วมะเขือเทศข้าวโพดครับพี่น้องอันนี้จะเป็นจุดขึ้นสินค้าราคาส่ง ให้ พ่อค้ามารับไปขายต่อตามจังหวัดต่างๆครับพี่น้องครับ ที่ริมโขงพี่น้องโอ้มันอื้อกันหลายครับพี่น้อง ใครต้องการหาสินค้าเกษตรก็มาแต่เช้ามาติดต่อพ่อค้าฝั่งลาวได้เลยครับพี่น้อง มีหลากหลายประเภทเลยบ่ว่าจะเป็น ลูกฟักแล้วก็หมากอึครับหน่วยน้อยหน่วยใหญ่มีทุกอย่างเลยครับ กะหล่ำ มันแก้ว หมากสาลีหมากข้าวโพดครับพี่น้องเต็มริมโขงเลยครับ ในช่วงสายๆที่ริมโขงธาตุพนมอากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วครับ คนก็เอาซาเล้งมาขน มาซื้อสินค้าครับสินค้านี่เต็มตลอดเลยครับมันจะเป็นสามล้อมะกล้วย ซาเล้งก็แม่นทั้งมะอึมะมันแก้วแล้วก็ หมากฟักพี่น้องครับ ทุกคนก็นั่งสามล้อไปเที่ยวในตัวธาตุพนมครับสำหรับของชาวลาวครับ ก็จิบกาแฟหลังจากที่หาซื้อ ของแล้วล่ะครับพี่น้องเมื่อกี้ก็ได้ทั้งเขียดทั้งเห็ดกระด้างเอาไปแกงอ่อมใส่น้ำกันเลยครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศ ยามเช้าที่ริมโขงตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมครับจุดนี้มีทุกเช้าวันจันทร์แล้วก็เช้าวันพฤหัสบดีด้วยครับพี่น้องมาลงกันได้ครับ